วันนี้พี่จะมารีวิวหนึ่งโครงการนะคะของนิเทศศาสตร์จุฬาที่ไม่ต้องใช้คะแนนสอบภาษาอังกฤษ แต่น้องต้องผลิตสื่อตามโจทย์ที่คณะกำหนด อันนี้ก็คือโครงการ ซี ยู Film นะคะ ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขารับทั้งหมด สิบสอง ที่นั่ง ไม่ใช้คะแนนสอบภาษาอังกฤษเลยนะ แต่น้องต้องผลิตผลงานตามโจทย์อย่างที่บอกไปอ่ะเราไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง
มาดูที่คุณสมบัติของผู้สมัครน้องจะเห็นได้ว่าเขาจะกำหนดเกรดเฉลี่ย จี แพค ห้า ภาคเรียนเนี่ยไว้ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ โดยหลังจากที่น้องจบม หก แล้วเกรดเฉลี่ยน้องก็ห้ามต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้นต้องรักษาเกรดเฉลี่ยไว้ดีๆนะ ต่อไปในรูปแบบของแฟ้มสะสมผลงานโครงการนี้จะไม่ใช้คะแนนสอบภาษาอังกฤษเลยอย่างที่แจ้งไปนะคะของนิเทศโครงการ ซี ยู Film ซึ่งรูปแบบแฟ้มสะสมผลงานเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้ผลงานซะส่วนใหญ่อย่างเช่นเนี่ยน้องต้องมีผลงานภาพเคลื่อนไหว ก็คือเป็นภาพวิดีโอสั้นนั่นแหละภายใน ห้า ปีนะคะ โดยในพอร์ตของเราเนี่ยต้องแต่ละปีเนี่ย ในผลงานที่น้องเคยทำมาเนี่ยเขาบอกว่าลิงก์ต้องทำเป็น คิว อาร์ code นะคะ อัปโหลดบน Vimeo ก็ได้หรือว่าใน YouTube โดยตั้งค่าเป็น private ตามที่เขาแจ้งเอาไว้ โดยแต่ละปีเนี่ยในข้อ สองจุดสาม รายละเอียดของแต่ละปีที่เขาให้ทำใหม่ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้ทำใหม่เนาะ โจทย์แต่ละปีจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นน้องต้องผลิตผลงานที่ตามโจทย์ที่เขากำหนดโดยมีชื่อเรื่องนะคะ ความมุ่งหมายของผู้กำกับแนวคิดของเรื่อง รายละเอียดตามนี้เลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือโครงการเดียวของจุฬานะคะ นิเทศจุฬาที่ไม่ใช้คะแนนสอบภาษาอังกฤษแล้วรับ สิบสอง คน โดยรายละเอียดในปีนี้เนี่ยน้องต้องติดตามอีกทีนึงว่าเขาจะรับ สิบสอง คนเท่าเดิมหรือเปล่า แต่โครงการนี้เปิดรับในปีนี้นะคะ